ท่องอย่างไรค่อยจะดีขึ้นค่ะ วิธีการนะคะ บริกรรมสัมมาอรหังนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นการภาวนานะคะ โดยเนี่ยค่ะให้เราคิดว่านะคะ ใจของเรานะคะอยู่บริเวณกลางท้องนะคะ เป็นดวงแก้วกลมใสแบบนี้ค่ะ และให้บริกรรมว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังนะคะ ให้บริกรรมออกมานะคะ จากตรงกลางท้องอย่างนี้นะคะ ให้คิดว่าเป็นดวงแก้วกลมใสนะคะ เนื่องจากว่าการที่เรานะคะบริกรรมสัมมาอรหังนะคะ เท่ากับเราจูนเข้ากับคลื่นของพุทธมนต์ค่ะ เพราะคำว่าสัมมาอรหังนะคะ เป็นพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ เชื่อมกระแสบุญกระแสบารมีนะคะ เมื่อเราเชื่อมกระแสบุญนะคะ ก็จะนำความดีมาที่เรานะคะ เพราะบุญนะคะคือความสบายใจนะคะ คือความสุข คือความสำเร็จนะคะ คือพลังงานบริสุทธิ์นะคะ ที่หนุนนะคะ ให้ชีวิตเราเนี่ยมีความโล่ง มีความโปร่ง มีความเบามากขึ้นนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องสงสัยอะไรนะคะ ตอนแรกก็คือให้ทำแบบผู้ที่ไม่รู้นะคะ ให้ท่องไปเรื่อยๆนะคะ พอเวลาที่จิตเราสะอาดเรื่อยๆนะคะ มีพลังงานนะคะ การชำระล้างพลังงานดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะรู้ไปเองนะคะ โดยที่จะรู้นะคะ ไปตามลำดับความสะอาดของจิตเรานะคะ เมื่อจิตเรามีความบริสุทธิ์มากนะคะ จิตเรามีความละเอียดมากนะคะ เราก็จะเกิดตัวรู้นะคะ เกิดผู้รู้เข้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็ให้เรานะคะสัมมาอรหังไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็พยายามเนี่ยให้สัมมาอรหังให้ได้นะคะ ทุกครั้งที่นึกขึ้นได้นะคะ เวลาที่จิตนะคะจะถูกดึงไปในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ไปในเครื่องเศร้าหมองต่างๆนะคะ ก็ให้เราดึงกลับมาแล้วก็สัมมาอรหัง สัมมาอรหังนะคะ เราจะรู้สึกว่าเราจะมีความสบายใจมากขึ้นนะคะ ความคิดฟุ้งซ่านจะน้อยลงนะคะ ความคิดนะคะจะมีความคมมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความคิดที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะคะ ก็ให้ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เจี๊ยบก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และเมื่อบริกรรมสัมมาอรหังทุกครั้งนะคะ ได้บุญทุกครั้งค่ะ ได้กระแสบุญทุกครั้งนะคะ บริกรรมทุกครั้งนะคะ จิตสว่างทุกครั้งค่ะ ชีวิตค่อยๆดีขึ้นเป็นอัศจรรย์นะคะ ลองไปฝึก แล้วก็ลองพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองนะคะ สาธุค่ะ